หล่อเลือกได้รวยเลือกก่อน by สตวัดตาลสุวรรณ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องตังสองสองเก้านะครับที่จะพามารีวิวชุดหัวชุดเสื้อสูบสมายนะครับคันนี้นะครับ นี่ มาครับเริ่มชิ้นแรกเลยครับเสื้อนะครับอันนี้เป็นเสื้อเดิมนะครับไปแยงมานะครับ ก็อันนี้ก็จะมีนี่ครับแยงมานี่ครับ แยงสวยๆครับ อาจจะมีเบี้ยวนิดหน่อยครับ นี่นี่เป็นเสื้อเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นชุดหัวนะครับไป ปาดเบ้ามานะครับ สิบสอง จุดห้า ซีซีนะครับไปเพิ่ม ซีซีมานี่ครับ อันนี้เป็นลูกสูบเดิมครับไซส์สี่ร้อยมีรอยเบรกนิดหน่อย วันนั้นเบรกครับวันนี้อาจจะแตก นี่นะครับเป็น ลูกปืน นะครับเป็นลูกปืนอ่า <laughs> ไฟกันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสลักนะครับ นี่เป็นขาขยับแถบพันเซอร์นะครับ นี่ครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นปะเก็นชุดใหญ่ครับ นี่ข้างในก็เป็นแบบนี้แหละ นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะพามาประกอบนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะให้ช่างมาประกอบนะครับชุดหัวนี้ สวยๆเลย มาครับ นี่ครับช่างจะเริ่มประกอบแล้วนะครับ มาดูกันว่า ถ้าช่างประกอบเสร็จแล้วจะแรงหรือไม่แรงนะครับ นี่ครับมาแล้วครับลูกสูบ ใส่สลักไปแล้วครับ นี่ครับเป็นกิฟล็อกนะครับ นี่ครับเป็นกิฟล็อกนะครับ ชัดแจ๋ว ใส่กิฟล็อกสลักลูกสูบนะครับ ลำนี้ช่างบอกไม่แรงนะครับแต่ถ้าแรงๆก็ออกมาหน่อยนะครับนี่ นี่ครับเป็นประเก็นนะครับ นี่ครับ นะครับใส่ประเก็นนะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่เสื้อสูบนะครับ ครับแค่เห็นก็แรงแล้วครับ นี่เป็นประเก็น นี่ครับฝาก็จะหัวแดงๆอย่างนี้นะครับ เอ ครับใส่น็อต นะครับ ซื้อมาชุดใหญ่ครับประเก็นใช้ไม่ถึงสองชิ้นครับ ครับ อืมเป็นไง มาครับมาใส่ท่อกันนะครับ ลำนี้เป็นท่อเดิมนะครับท่อเดิมสมัย กำลังใส่อยู่นะครับ มาครับอันนี้สตาร์ทเครื่องนะครับครั้งแรกนะครับจากการประกอบนะครับ นี่ครับเสร็จเลย นี่ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นมหนูกันต่อนะครับเดี๋ยวชมกันต่อเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับประกอบเครื่องเสร็จแล้วแล้วก็ไล่นมหนูเสร็จแล้วนะครับแต่เราพบปัญหาหนึ่งอย่างนะครับก็คือประเก็นฝานะครับว่า เราไปปาดเบ้าฝาสูบมานะครับ แต่ว่าเราลืมปาดประเก็นครับก็เลยทำให้เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ มันก็จะ เอ่อคือกำลังอัดของลูกสูบครับมันดันประเก็นขึ้นมาครับให้การจุดระเบิดได้ไม่เต็มที่ครับ ก็เดี๋ยวไปต่อกัน อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตังสองเก้าเลยครับ ก็อย่าไปลืมติดตามช่องวิพัฒน์นะครับ